อ้าวโอเคสวัสดีครับ Multicamp นะครับ วันนี้มีมีดมาแนะนำนะมีมาแนะนำยี่ห้อ Cold Steel นะครับ หน้าตาประมาณอย่างนี้ มันเป็นมีดที่ใช้ป้องกันตัวมากกว่า
ไหนประมาณไหนประมาณไหน
เล็กๆนี่
เป็นมีดเฟี้ยงไม่ใช่มีดเฟี้ยงด้วย
เป็นมีดแทงนี่แหละ นี่มันใช้ป้องกันตัวนะครับ ส่วนคมเนี่ยก็ใช้ตัดเฉือนอะไรได้เล็กๆน้อยๆนะ
อ่ะเอาให้ดูใหม่ดิใช้งานเวลาใช้งานจับยังไง
จับอย่างนี้
จับอย่างนี้
ระหว่างมีฝีมือการแล้วก็จิ้มเข้าไปเลย
จิ้มเข้าไป
ไม่มีลูกเล่นอะไรมากมายระวังบาดนิ้วตัวเองนะครับ
อ่า
ตัวนี้ก็เป็นเซเลตนะเอาไว้ตัดเฉือนตัดเชือกอะไรง่ายๆเล็กๆก็จะมากับไอซองพลาสติกอย่างเงี้ย
เรียกว่าซองอะไรซองไข่เด็ก
ซองพลาสติกมันเรียกซองพลาสติก
อ๋อซองพลาสติกอันนี้
ก็ไปห้อยกับพวงกุญแจกับกระโปรงกระเป๋าอะไรเงี้ยแต่ไม่ต้องห่วงมันไม่หลุดออกมาถ้าคุณไม่ดึง นะครับ
อ่ะเดี๋ยวลองสาธิตดีๆถ้ามันห้อย
ลองตัวนี้
เสียบเสียบเสียบปั๊บ
เสียบเข้าไปอย่างนี้
มันห้อยอยู่กับพวงกุญแจเวลาใช้งานคือ
นี่ก็ห้อย นี่ก็ดึงจับเงี้ยดึงออกมาอย่างนี้
ปึ๊บ
เท่านั้นเอง
ก็ดึงออกมาอย่างนี้
นะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่ารุ่น Pal มันก็มีทั้งหมด3ไซส์ เป็น mini Pal Urban Pal แล้วก็ตัวนี้ตัวใหญ่นะครับ Best Pal
อ๋อตัวสุดท้ายเรียกว่าอะไรพอกันที
สองตัวนี้ พอกันดีไอ้
<laughs> ไม่ใช่
Best Pal เนี่ยมันมีคม2ด้านนะครับแต่วัสดุเดียวกันแต่ที่สำคัญคือตัวนี้มาทำไต้หวันแล้ว ปีแล้วยังทำญี่ปุ่น 2ตัวแรกเนี่ยยังทำญี่ปุ่นอยู่
แล้วไอ้สองตัวแรกล่ะ
ปีหน้าน่าจะไปไต้หวันนะครับ
แต่ว่าคือคำว่าไต้หวันนี่ก็คือของแท้แหละ
ตอน ของแท้แหละ
แต่ฐานเขาย้ายไปไต้หวัน
แต่ฐานไปทำไต้หวันตอนนี้ทำใครชอบญี่ปุ่นชั่วโมงนี้ก็รีบซื้อกัน950ตัวเล็กสุดตัวกลาง1,100และตัวใหญ่1,250นะครับ มาให้เรตติ้งกันดีกว่า ที่น่าซื้อเพราะว่ามันยังเป็นญี่ปุ่นอยู่และราคาหลักพันต้นๆเลย
เรตติ้งขออนุญาตให้เรตติ้งเดียวกันเลยเพราะว่าทุกอย่างเหมือนกัน
ทุกอย่างเหมือนกันเหล็ก Cold Steel นะครับ AUS8A ถ้าใครเคยใช้ก็4ดาวมันทื่อยาก นะ ด้ามจับก็โอเคหนึบมือดีก็ประมาณ2ดาวนะคือมันใช้แทงไงไม่ใช่เป็นมีดพับใหญ่ๆนะครับ ระบบการล็อกก็ไม่มีมันเป็นมีดใบตายก็ 5 ดาว
มี 7 ดาวจะให้7ดาว
นะครับส่วนความคุ้มค่าเนี่ย5ดาวเลยนะครับคุณภาพ Made in Japan ก็ลองเลือกกันดูแล้วกันนะครับภาพรวมก็คงใช้งานก็แก๊กๆกันนะง่ายๆ คง2ดาวอาจจะไม่เหมาะกับผมเท่าไหร่แต่อาจจะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับที่สำคัญคือมันเล็ก
แต่ว่าอย่าง ไอตัวเล็กเนี่ยเอาเป็นพวงกุญแจนี่สบายเลย
ที่มันเล็กเนี่ยคือมันดีตรงมันเล็กแล้วมันก็คมมากด้วยเท่านั้นเองนะครับ
แต่อันนี้ไม่มีสร้อยไข่ปลามาให้
ไม่มีมีห้อยไข่ปลาจะมีตัวใหญ่ตัวนี้
ไม่มีนะ ตัวใหญ่จะมีสร้อยไข่ปลา
มันจะเป็นมีดห้อยคอ ใช่ครับแต่คุณภาพสุดยอดเลย ถ้าสนใจนะครับก็เข้าไปเป็นเพื่อนเราในไลน์นะครับเข้าไปในไลน์ดี MultiCamp2010 คิดอะไรไม่ออกเข้าไปใน YouTube ไปดูวิดีโอย้อนหลังกันดีกว่า MultiCamp2010 หรือเป็นเพื่อนเราใน IG MultiCamp2010 ขอบคุณครับ แล้วเดี๋ยวถ่ายเรียง